กากบาทออกไหมเนี่ย แล้วไม่เห็นมีตัวเราขึ้นเลย สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม ที เอฟ ที เราห้องนานจัง ฮัลโหล อ่า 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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค อ่า ได้ห้องแล้ว โอ๊ยยอมรับ อ้าว ทันเหรอ มาแล้ว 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 ชับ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 
No need to rush. Death will bless us all.
ชับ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  อ่า
I've been waiting.
เอ๊ะ อ๋อ นึกว่า นึกว่าเป็นมังกร นึกว่ากดเข้ามังกรมา เอ้านี่มันพร้อมล่าสุดนี่ พร้อมอะไรเลย <laughs> อ่ะเอ้ย อันนี้มัน mark ไว้แล้วใช่ไหมโอเค
Another fight, another fate.
เล่นนี้เลย อ๋อเล่น Star Guardian แล้วกัน หาย หาย เราเล่น Star Guardian
Balance is not always fair.
ตัวนี้น่ารักมากเลยเนี่ย
I am
ซูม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 ใกล้ๆ
sorry. Victory awaits.
ซูมซูมดูใกล้ๆ ซูมดูน้องใกล้ๆ น่ารัก อันนี้เข้าไป อันนี้อยู่ข้างหลัง ไอ้ยอันนี้อยู่ข้างหน้า ไม่ได้เล่น อ่า ความล่าสุดมานานแล้ว แต่ว่าเล่นในมังกรสนุกมาก อ่า รักบนช่องหนึ่งช่องชนะ รับห้าท้องในทันที โอเค อันนี้แล้วกันมา
Face light, dweeb.
นี่ ใส่เกาะ ตี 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 ตัวนี้ใส่ของอะไรบ้างวะ อ๋อ ยังไม่เจอสักตัวเลยไอ้น้องตัวนี้ไอ้ อะไรนะตัวนี้อะไร ที่อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก มามามาอ๋อเล่น เปล่าเหรอ มามา ใส่ใส่ใส่ ตั้งไว้ยังไงก็เล่นอย่างนั้นเลย แต่ไม่รู้ว่า มันยังดีอยู่ไหมแต่ว่าเล่นตามนี้ว่าความนี้มันเก่งมาก โล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลปากขยับไหม ไม่ค่อยสบาย อยากเปลี่ยน เอ้ยมีสิทธิ์ว่ะมีสิทธิ์มีสิทธิ์ชนะ ก็จะยังหากุนซูไม่ได้เลย รอก่อน โอ้ มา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  ตังมีสิบสี่บาทเอง อัพสักหน่อยไหม ใส่ ไปสตาร์การเดียนสาม อันนี้ขนาดยังไม่มีของเลยทำไมมัน สู้ได้วะเนี่ย เออ อ๋อ เล่นเจอกับคอมเพสที่มันต้องแพ้ เคเคเค ตอนนี้อยู่ที่สี่แล้ว แต่เดี๋ยวก็แพ้ เราดู
Play with me.
ขอธนูได้ไหม ขอธนู ธนูแล้วก็ เวทก็ได้ ไม่เหลืออะไรเลย โอ้ เสียงเปลี่ยนจากเสียงเข้มๆกลายเป็นเสียงหน่อมแนมละ
Do not hesitate.
โอ้ยหายใจไม่ออก ยิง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  ได้รับพลังโจมตีแล้วการโจมตีจะมอบทองให้และยิ่งโจมตีจะได้ยิ่งหลับมากขึ้นมา โดน อืมตัวยังสวยเลย
Star Guardians are in it to win it.
เราต้องเอาตัวหนึ่งดาวก่อนสินะ แต่เราไม่เจอตัวหนึ่งดาว ก็อาจจะเล่นสไตล์การเดียนเผื่อไว้ ตายแตกโยเนะ มามามา
Heads up.
สองดาวแล้วแต่ไอ มวยปั้มนี่ ยังไม่สองดาวสักทีหาไม่เจอเลย ไม่ตังมันอยู่แค่สิบสามสิบสาม ไปไหน ตังมันควรจะมากกว่านี้ดิ สามอยู่เลยสามสาม
You can bag
หกสิบหกสิบหกสิบสามสิบสาม ธนูให้
Another fight, another fee.
It hurts so good.
Love and light! We fight together. We fight together.
อ่าลืมเก็บลืมเก็บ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 สู้มันสู้มันไหวบอไหวบอไหวเฮ้ยชิวอะว่ารอบแรกๆเอานี่ละกันเดี๋ยวหกละของอะไรเอ้ย
Victory awaits.
เอ้ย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 ไม่ได้นะไม่ได้นะเออแตกเออปวดหลังโอ้ยเนี่ยหาตัวนี้ไม่ได้เลยอะตากาเดียนจะครบแล้วเนี่ย
Another fight, another fee.
Do not push me.
เออ
Let's get this sparkle party started.
ใส่ไปใส่ไปใส่ของแทงให้ยืนนานๆได้จริงและได้จริงตั้งแต่เวลหกก็ดีไม่รู้จะแพ้หรือเปล่าน่าจะแพ้เพราะสเวนยืนหนามาก คือแต่ เขาเวล เจ็ดกันแล้วเรายังเวลหกเลยลองยังไม่ใช่ตัวอะไรเท่าไหร่เลย เราเราลองโหลแล้วเราลองโหลแล้ว ขอของบ้างสิขอของหน่อย ขอของหน่อยเออได้แล้วพี่เดี๋ยวใส่ให้จริงแทน จ้ามาจ้า ใส่เลย แล้วก็ ถอด น้องจริง โอเคมา สี่แล้วเหรอ
What do you mean this doesn't look safe? Uh,
ปังปังปัง โดน อ่ะเดี๋ยวแค่ ทิ้งใส่ดาบเขียวพอ ก็หาของแท้งพอละไม่ต้องการอะไรละ แทงเลย ก่อนเรียงก่อนเรียงก่อน เออเออชนะไหมชนะไหม ไหวอยู่จริงไหวอยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่ปังปัง เออเออ แต่ยังได้เดอะเดอะคาวไม่ครบสามดาวเลย ต้องรีหาตั้งแต่เวลห้าแล้วแต่ว่า เจอ
Heads up.
ขอมานาแล้วก็ดาบเอาไปใส่ให้น้อง มานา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 ไม่มีแต่มีของแทงเพียบเลย เออแตก เออเข้ามาดูอยู่สามคนแล้วอะ มาดูอะไรกัน วันนี้ไม่ใช่เจ้าของช่องตัวจริงนะคะวันนี้เอ่อเป็น คน แปลกหน้ามา ใช่เจ้าของช่องตัวจริงนะครับเจ้าของช่อง ไม่ ของช่องตัวจริงวันนี้ไม่อยู่นะวันนี้อื่น ถ้าเป็นเจ้าของช่องตัวจริงจะต้องเป็นวันอื่นนะ เข้าใจไหมเนี่ย งงๆแฮะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวรอ จากกัน
My audience awaits. It hurts so good.
ลืมใส่ของแท้งให้นาง วันนี้เจ้าของช่องตัวจริงไม่อยู่นะคะ วันนี้มายืมช่องเฉยๆ ใครที่ดูอยู่ก็ เดี๋ยวรอเจ้าของช่องมานะคะ วันนี้ขอยืมช่องก่อน เสียงอาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าไม่ใช่ บอกไว้ก่อน บอกไว้ก่อน
Target marked.
ได้แล้วมั้งตอนนี้ อ่าเต็ม
It must be done.
อ่าอ่า
What do you mean it doesn't look safe?
ไม่ไม่เอาไม่ เออ ยังถึกเลย แล้วล่ะอัพเวลแล้วปะเนี่ย ไหวปะวะ ต้องหาอัพเวลหาจริงแล้ว ไหวอยู่ ไหวอยู่ อือ ไม่ไหว
Enjoy.
อ๋อ มานาแล้วกันจะเหลือให้ไหมเนี่ย มานา มานา มา โยเนะตัวอย่างใหญ่เลย โยเนะ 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 เอ้ย นี่มาจาก ใส่ให้ ครบ มารอดู โอ้เซ็ตตัวอย่างใหญ่ ไหวปะนอ เฮ้ยมันเวลแปดกันแล้วว่ะสงสัยต้องอัพแล้ว โอ้โอ้โอ้อัพแล้วอัพแล้วอัพแล้ว เราจบตานี้ก่อน ของมันได้เยอะอะ เออใส่อะไร
Another fight, another fee.
เพิ่งเห็นว่าเหลือเหลือเลือดยี่สิบสอง เออมาแล้วจ้า ปะ
I'm not here to make friends.
ไปแทนแล้วกัน
Face light, dweeb.
มา ขอของแท้งหน่อยของแท้งของยิงก็ได้ ของแท้งของยิง แท้งของยิง เกาะแล้วกัน เอ อ
Another fight, another fee. Face light, dweeb.
เออ แตก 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 อะยัง อื้อ ตาย ตายแล้ว เร็วมาก โอเค จบแล้ว มามีให้สุ่มอะไรไหม ไม่มี ไม่มี โอเค จบแล้วครับ